เดี๋ยวก่อน
เสียงหน่อยเสียง เออเอาโอ้โอ้วายยอวายยอ
สวัสดีครับสวัสดีแม่ FC ทุกท่านเลยนะครับผม
ไปไหนเนี่ยเดินไปไหน
วันนี้เราก็ <laughs> เดินพาเด็กนักเรียนจะพาเด็กนักเรียนเดินออกกำลังกายนะครับ
จะพาเด็กนักเรียนเดินออกกำลังกาย
ครับผม
แล้วเดินออกกำลังกายเนี่ยทำไม พ่อควานไปคนเดียวไม่ได้หรือว่าต้องพาพ่อเบิร์ตไปด้วยคะ
เราต้องพาพ่อเบิร์ตไปด้วยนะครับไปคุมเชิงนะครับผม
ไปคุมเชิง <laughs> แล้วจ่อยเนี่ยเขาแบบฟังพ่อควานฟังคุณครูหรือว่าฟังพ่อเบิร์ตเขามากกว่าคะ
ก็ ถ้าอาศัยความคุ้นเคยก็น่าจะเป็นพ่อเบิร์ตนะครับ
ความคุ้นเคยเวลาได้ยินเสียงทุกวันเนาะ
ใช่ครับ ถ้าไม่
<laughs>
ไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมคนเดียวเลยนะครับผม
นะคะวันนี้ก็ เดี๋ยวให้ลุงคุณครูนะคะมาบอกก่อนว่า พัฒนาการเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเรียนมา จะเข้า1 อาทิตย์แล้วเนี่ย
ก็พัฒนาการดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม
ตามลำดับเนาะ
เราจะไม่บังคับเราจะไม่เร่งรีบเราไปเรื่อยๆนะครับ
เราไม่บังคับเราไม่เร่งรีบเราไปเรื่อยๆนะคะเด็กชายจ้อยลอย
มาจอยมา นี่นะครับเราเรียกจอยมาครับมาวันนี้แล้วมา
มาหาพ่อมาหาพ่อหาพ่อ
วันนี้ก่อน สวัสดีครับก่อน
ครับหน่อยเด็กเด็กนักเรียน
ครับผมสวัสดีครับช่วยเลยสวัสดีครับด้วย
ครับไง
ครับก่อนเลยครับก่อนช่วยด้วยครับผม
มีเสียงด้วย
ครับช่วยเลยครับด้วยครับ
กราบ <laughs> เดี๋ยวนี้
แง่ เกียรติ
คุณครูเขาเรียกให้มาเขาก็มานะคะ เขาเรียกยังไงรู้ขอหม่ำขอหม่ำ
สวัสดีครับก่อนเลยครับผม
โอ้
ครับก่อนด้วยครับผม
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ครับก่อน
<laughs> โอ้
เอาไว้ครับด้วยครับด้วยด้วยครับผม
กลัวคุณครูกลัวคุณครู โอ้ รอโอ้
ด้วยครับก่อน ไหนเสียงอยู่ไหนลูกเสียงอยู่ไหน
เสียงไปไหนเสียง
เสียงอะไร
ว้า
เสียงก่อนเสียงก่อนเสียงหรอ
เสียงไปไหน คิดก่อนคิดก่อน
เสียงหรอ นั่ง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 ก่อน เสียงไงเสียงไง
เออ
นั่งนั่งนั่งไม่เอา นั่งเสียง
โอ้
ไม่เอา เสียงก่อน
เสียงมาเสียง เก่งเก่งเก่งหลายๆท่านสอบถามเข้ามาแม่นิด น้องจ่อยเป็นอะไรทำไมตาเขียวตาปูดนะคะ
ครับช่วยก่อน
อ่ะครับก่อนครับ ทำไมน้องจ่อยตาเขียวตาปูดนะคะนี่เลยค่ะพี่ๆนะคะ สีทาเปลือกตาน้องจ่อยนะคะเขาถูเสานะจ๊ะพี่จ๋า เขาถูเสาเด้อนะคะพ่อแม่พี่น้องขานะคะ
บนสูง
โอ้ยกงวงโชว์ด้วยยกงวงโชว์เด็กชายจอย
บนสูง สูงบน เอาสูงก่อนเลย สูงบนสูง
ชูงวงชูงวงชูงวงไหมชูงวงไหม
เอาสูงก่อน ไหนสูงยังไงลูกสูงก่อนสูงเลยสูงก่อนสูงเลย
ชูงวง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 โชว์พี่ๆชูงวงโชว์พี่ๆก่อนโชว์ไหมโชว์ไหมโชว์ไหม
สูงก่อนสูงเลย สูงก่อนสูงเลย ไหนสูงไง บนสูงก่อน
ตาแป๋วใส่เล
จอยสูงก่อนนะสูงก่อน
ยก็นะคะวันนี้มา มาอัปเดตนะคะ อาการเด็กชายจ่อยนะคะ พี่ๆมาอู้พ่อควานเรียกดูพ่อควานเรียกตาแป๋วหันมาเลยค่ะ
เดินมามานี่เลยมา นี่เลย
อู้ส่งเสียงอู้ตาเหลือกด้วยส่งเสียงด้วย
ตาเหลือกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวด้วย
น่ารักจริงๆเลยน่ารักมากเลย
เอา ก่อนไหนลองก่อนลองไงลองไงโอ้ เร็วอุ้มก่อนเอา
ลองอ้อนพ่อควานเป็นยัง อ้อนคุณครูเป็นยังนักเรียนดูเขาอ้อนดูเขาอ้อน
ลองยังไงเนี่ยอุ้มก่อนลองก่อน้
โอ ยเรียบร้อยเลย
เอา
ดู อันนี้คือเสียงร้องอ้อนนะคะเสียงร้องอ้อน
เอาอุ้ม เอา เอาอุ้มไหนลองไงลองก่อนเอา
อุ้มยังไงอุ้มยังไง
อุ้มก่อนเลย
อุ้มยังไง
อุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้ม
อาย
อุ้มโอ้ย อาจารย์อุ้มก่อนอุ้มลงอุ้มลงอุ้มเลย
จ่อยอุ้มยังไงลูก
อุ้มก่อนอุ้มอุ้มอุ้มเอา อุ้ม
โอ้
อุ้ม
อู้จ่อยอุ้มจ่อยอุ้มนะคะจ่อยอุ้มอุ้ม จ่อยเก่งแล้วจ่อยเก่งแล้วนะคะน้องจ่อยนะคะช้างพลายวัย2 ขวบ 9 เดือนนะคะ น้องเป็นพลายนะคะน้องพลายบุญหลายจ่อยนะคะ พ่อควานก็มาปราบขาหลังแล้วนะคะพี่ๆอาการ ความดื้อก็จะโอ้โอ้โอ้วายย่อวายย่อโอ้วายย่ออยากโชว์วายย่อ จะมาแจกขาหลังแม่นิกไม่ได้นะคะ ฝั่งทางนี้พี่บุญเหลือนะคะพี่บุญเหลือเนาะพี่บุญเหลือกับน้องบุญหลายนะคะ พี่บุญเหลือนะจ๊ะ ฝั่งทางนี้น้องบุญหลายนะคะหรือที่เราเรียกกันเนาะน้องจ่อยนะคะ คนหล่อ <laughs> ตาจะหายเขียววันไหนเนาะนี่เนาะ แล้วก็จะพาน้องจ่อยอาบน้ำนะคะเดินออกกำลังกายยามเย็นให้เขาคุ้นชินนะคะให้เขาคุ้นชินนะจ๊ะ นี่เป็นพี่บุญเหลือนะคะเป็นช้างพลายเหมือนกันค่ะพี่ๆน้องเป็นช้างพลายเหมือนกันนะคะเป็นช้างพลายพี่บุญเหลือนี่กี่ขวบแล้วคะ3 ขวบแล้วจ้าพี่บุญเหลือนะคะอุ้ยงาออกแรงอยู่นะพี่ๆนะคะรูปหล่อเลยแหละนะคะโตไปในอนาคต โอ้ โอ้พี่บุญเหลือนี่ลูกพ่อเบียร์ที่อยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคะที่ตอนนี้ใช่ไหม อ๋อ พี่บุญเหลือพี่บุญเหลือ อู้หูอาบน้ำก่อนครับเด็กชายจอยนี่ <laughs> เตรียมเสบียง <laughs> เตรียมเสบียงเตรียมเสบียง <laughs> แม่ควานเตรียมเสบียงให้กับพ่อเบิร์ตนะคะเสบียงก็ของเราก็คือกล้วยหวานๆนะจ๊ะ วันนี้เราจะพาเด็กชายจ่อยนะคะ เดินออกกำลังกายจากพี่จ๋าแต่ว่าขออนุญาตอาบน้ำล้างไปค่ะพี่ๆเดินออกกำลังกายกันไปยาวๆเลยค่ะนะคะ เด็กนักเรียนทำไมอ้วนตุตะจังพุงปลิ้นแล้วปลิ้นอีกนะคะในระหว่างการเดินนะคะในระหว่างการเดิน ออกกำลังกายนะคะให้เขาคุ้นชินอย่างนี้เราก็ต้องป้อนกล้วยไปด้วยนะคะเพื่อให้เขา มีกำลังใจนะคะมีกำลังใจในการเดินนะคะ รู้ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะเวลาได้ยินเสียงรถอย่างนี้อุ้ยแต่น้องจ่อยถือว่าโอเคมากตอนน้องมินนี่เดินวันสองวันได้ยินเสียงรถแม่นิกอยู่ข้างหลังตอนนี้ก็คือ เตรียม standby วิ่งแล้วนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าน้องจ่อยเนี่ยเขาโชคดีที่เขามีพื้นฐานจากแม่เขามานะคะ คืออยู่กับแม่ก็ได้ยินเสียงรถเสียงอะไรตลอดนะคะพี่ๆ พอเวลามาเดินอย่างนี้ก็จะง่ายนะคะ ค่อยๆพาเดินไปค่ะพี่ๆค่อยๆพาเดินไปนะคะ ก็จะเดิน อย่างนี้ทุกวันนะคะพยายามเดินทุกวันให้เขาคุ้นชินคือให้เขาไม่เครียดด้วยนะคะ เขา หย่านมแม่เนาะเข้าโรงเรียนนะคะก็ให้เขามาได้เจอพี่น้องช้างเชือกอื่นกันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าให้อยู่แต่ที่บ้าน ก็จะแบบบางทีเขาเรียนเขาก็จะเครียดเกินไปนะคะ นี่ก็พามาเจอพี่น้องช้างเชือกอื่นๆนะคะพี่ๆ ฮัลโหลพี่น้ำเพชร ฮัลโหล นี่พี่น้ำเพชรนะคะพี่น้ำเพชรนกแก้วนะคะพี่ๆให้กำลังใจพี่น้ำเพชรกันได้นะคะ ฝั่งทางนี้คุณแม่นิ่มนะคะพังแม่นิ่มนะคะนี่น่ารักอ้วนท้วนสมบูรณ์กันมากเลยจ้า ไปกันต่อไปกันต่อโอ้ยเด็กนักเรียนเดินสบายใจมาก ไม่มีซ้ายขวาหน้าหลังไอ้ตรงท้องน้องนั้นตรงเขียวๆฟ้าๆนั้นน้องถูเสานะคะพี่ๆถูเสาและสีเสามันติดนะคะ <laughs> ที่ต้องเดินพ่อควานด้วยเอ้ยขออภัยค่ะ ที่ต้องเดินคุณครูด้วยแล้วก็พ่อควานเบิร์ดด้วยเพราะว่า ในอนาคตต่อไปเนาะน้องจ่อยเรียนจบแล้วน้องจ่อยก็ต้องอยู่กับพ่อควานเบิร์ดนะคะเขาจะได้คุ้นชินกับพ่อควานเบิร์ดด้วยเนาะ เราก็เป็น คุณครูเท่านั้นเองนะคะเราก็เป็นคุณครูเนาะพอนักเรียนเรียนจบเรียนเสร็จเราก็ส่งเขากลับหาพ่อแม่เขาเหมือนเดิมนะคะ สบายเลยน้องจ่อยเดินแบบไม่มีเสียวหลังซ้ายขวาเลยนะคะพี่ๆโอ้สุดยอดมาก ถือว่าพื้นฐานเขาดีมากจริงๆนะคะพื้นฐานเขาดีแล้วก็ เขานิ่งอะค่ะพี่ๆไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็ขอชมเลยในความเป็นจริงเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นระยะทางที่น้องจ่อยเดินนะคะก็เหมือนเดินรอบบ้านนะคะ <laughs> หน้าบ้านมาหลังบ้านแต่อ้อมนะคะ ก็เดินออกกำลังกายนะคะพี่ๆเด็กชายจ่อย อืม
ครับก่อนลูกครับสวย
สวัสดีครับอุ้ยเดินสวัสดีครับไปแล้วเหรอ
สวยครับก่อนเก่งด้วย
โอครับ
เยอะครับก่อนเก่งด้วย โอ้ยเรียน
<laughs> คิดโอยังเคี้ยวอยู่ไปไปลูกไปไปไป เดินด้วยสวัสดีด้วยเป็นแล้วนะไปค่ะไปเรื่อยๆเลยจ้า ทำไรทำไรทำไร โอครับพอเวลาเขาทำถูกนะคะเขาจำได้นะคะเราก็ให้กำลังใจเขาเดินเล่นอะไรเราก็ต้องพยายามป้อนให้กำลังใจเขาอยู่ตลอดเวลานะคะพี่ๆให้กำลังใจเขานะคะ ให้เขารู้ว่าเนี่ยเข้าโรงเรียนนะเขามีพ่อควานแม่ควานนะคะถึงเขาตอนนี้เขายังไม่ได้อยู่กับแม่แต่ว่าเขาก็มีพ่อควานแม่ควานที่เขาสามารถเชื่อถือใจได้นะคะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ นะคะพี่ๆยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณครูเภาแล้วก็นักเรียนจ่อยด้วยนะคะผิดพลาดประการใดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเค อ่ะเปลี่ยนกัน จูงน้องจ่อยบ้างนะคะเอากันคนละฝั่ง <laughs> จับกันคนละฝั่งนะคะ ให้เขาคุ้นชินนะคะ คุ้นชินทุกๆฝั่งนะคะไปช้าแต่ไปชัวร์นะคะไปช้าแต่ไปชัวร์ โอเคค่ะนี่ ดีมาก ครับ ครับก่อน ครับ โอ้ยังเคี้ยวอยู่โอเคค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า